สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ ของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะยังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องระบบประสาทและต่อมไร้ท่อ ตัวชี้วัดในการเรียนมี 2 หัวข้อด้วยกันนะคะมม้า1/1 อธิบายความสำคัญของระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อที่มีผลต่อสุขภาพ การเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นม 1/2 อธิบายวิธีการดูแลรักษาระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อให้ทำงานตามปกติ จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายความสำคัญของระบบประสาทและต่อมไร้ท่อที่มีผลต่อสุขภาพการเจริญเติบโต 2. อธิบายวิธีการดูแลรักษาระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อให้ทำงานตามปกติได้ เราก็มา ทบทวนแล้วก็ผ่อนคลายสมองนี่แหละ กระตุ้นสมองหน่อยนึงนะคะ ด้วยเกม ดาวินชีถอดรหัสภาพนะคะ ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ต่อมไทรอยด์จะอยู่บริเวณลำคอของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนลองสัมผัส ถ้าเจอลูกกระเดือก นั่นคือต่อมไทรอยด์จะอยู่บริเวณลูกกระเดือกของนักเรียนนั่นเองนะคะ โดยต่อมไทรอยด์เนี่ยจะทำหน้าที่สำคัญคือจะผลิตฮอร์โมนไทรอกซิน ตัวฮอร์โมนไทรอกซินเนี่ยจะคอยควบคุมการเผาผลาญสารอาหารต่างๆที่อยู่ในร่างกาย รวมไปถึงการเจริญเติบโตของอวัยวะต่างๆในร่างกายให้ทำงานเป็นปกติ และก็เจริญเติบโตไปได้อย่างปกติด้วยนะคะ ต่อมหมวกไตจะมีอยู่2ต่อม จะอยู่บริเวณด้านบนไตของคนเรา ไตเราจะมี2อันนะคะ แล้วต่อมหมวกไตเนี่ยจะวางอยู่ด้านบนของหมวก ไตของคนเรานะคะ ด้านขวาจะมีรูปร่างคล้ายพีระมิด ด้านซ้ายจะมีขนาดใหญ่และอยู่สูงกว่า ซึ่งจะมีรูปร่างคล้าย ในส่วนของเพศหญิง ต่อมเพศคือรังไข่นะคะ ตัวรังไข่เนี่ยจะทำหน้าที่สร้างไข่และผลิตฮอร์โมนเพศหญิง 2 ชนิดด้วยกัน คือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงทางเพศของเพศหญิงเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น เช่นเสียงอาจจะแหลม หน้าอกขยาย สะโพกขยาย ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งนะคะ มีขนขึ้นบริเวณอวัยวะเพศ ขนรักแร้เกิดขึ้น และที่สำคัญคือทำให้มีประจำเดือน แล้วก็มีความรู้สึกทางเพศค่ะ ต่อมพาราไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อที่เล็กที่สุด มีจำนวน 2 คู่ด้วยกัน อยู่บริเวณด้านหลังของต่อมไทรอยด์นะคะ เป็น4เม็ดเล็กๆนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหลังของต่อมไทรอยด์นะคะ ต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนพาราไทรอยด์เพื่อไปควบคุมระดับแคลเซียมและฟอสเฟตที่อยู่ในกระแสเลือดของคนเรา ต่อมไทมัสเนี่ยจะอยู่บริเวณทรวงอกนะคะ แล้วต่อมไทมัสเนี่ยจะมีความพิเศษคือมันจะมีขนาดเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ ตอนที่นักเรียนเป็นเด็กทารกอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ยคะจะมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ยเมื่อนักเรียนอายุ 6 ปี หลังจากนั้นตัวต่อมไทมัสนะคะจะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งมันหายไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วต่อมไทมัสเนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นกับร่างกายของคนเรา นะคะ ในต่อมเพศชายเนี่ยคืออัณฑะนะคะ ตัวอัณฑะทำหน้าที่ในการสร้างตัวอสุจิและผลิตฮอร์โมนเพศชาย คือเทสโทสเตอโรน ตัวเทสโทสเตอโรนทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงทางเพศของผู้ชายในช่วงที่เข้าสู่วัยรุ่น เช่น การทำให้เพศชายมีเสียงห้าว มีหนวดมีเครานะคะ มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ มีขนขึ้นตามบริเวณแขนขา รักแร้บริเวณอวัยวะเพศ และความรู้สึกทางเพศ หรือที่เราอาจจะเรียกว่าฝัดเปียกนะคะ นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ